โดนแล้วครับตัวแรก โอ้ กินตอนไหนครับ กินตอนใดร้อยกิน โดนนี่ครับ อะไรเนี่ย มีอาการครับ มีอาการปลาหรืออะไร มีอาการ ลองดูก่อนเอ้ย โดนครับ โดน ไปครับมาถึง มาถึง ถึงที่ท่าเรือครับเก็บของก่อนเสบียงอาหาร วันนี้มากับ ไตเป่า ไตเป่าปลาหมด ใช้ยา ไปติดตาม โอ้
ไปเปลี่ยนมาจอด
อากาศดีครับเปลี่ยนไปสาย
น้ำบกครับ
โอ้ยให้มันบกซะก่อนเลยเนาะ
น้ำก็ไหลมาเลยได้ครับ
กูปีมันก็ไม่ได้ไหลได้แหละมันไหลอยู่เสียนี่
บ่บ่ เรือมันงาม
เอาจนมันหมดเรือไปบ่ได้บุญนักสิง่ายไปง่ายไปยามนี้ เพียบเลย มีแต่ตัวเป้งๆ อืม ครับวันนี้ ออกหาตกปลาครับวันอาทิตย์ที่เจ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีมงานบ่าวเอกลุ่มน้ำโขงครับผม นี่ก็ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนม แต่วันนี้วันอาทิตย์ไม่ได้เปิดครับ อากาศดีๆครับตอนเช้า สวยงามครับอากาศ ดีแม่น้ำโขงครับ ครับเพื่อนๆนักตกปลาริมโขง ตก ปลาหน้าดินครับ หลายท่านเลยครับ โดนแล้วครับตัวแรก เอา มามามาครับ ปลาตัวแรกครับปลาตัวแรก ปลาอะไรครับ ตัวแรกก็ค่อยๆเล็กน้อยเอาเนี่ยค่อยๆแล้วก่อน เออ ปลายางครับ ใสสวยอยู่ครับ อ่า ปลายางใสสวย โอ้กินเข้าคอเลย เนี่ยแซ่บหลาย
โอ้มันบ่เย็นจ่อยๆ
บ่เย็นทำกูมืดนะอากาศบ่ได้เย็นแฮง เก่ามันเย็นกว่านี้อีก อ่า ถังตัวแรกก่อนครับ โอ้ กินตอนไหนครับ กินตอนใดลอยกิน ปลาน้อยปลาน้อย ลอยกินลอยกิน ขึ้นมาเออ อือ ฮะ เออใส่สวยอยู่ครับ ปลายางอีกแล้ว ตัวที่สอง ชึบ อืม โดนนี่ครับ อะไรเนี่ย โอ้ฟ้าจะกินเบ็ดบ่มือนี่ เออ
ดีนะ หากินเดือนอยู่ว่า
มา อือ เออใส่สวยอยู่ เกี่ยวกันอุ่มๆเลย ขี่กระเดือนกับคนละปลา มาตก ปลาแค่มาตกปลาแค่ ทีมงานลืมไส้เดือนไว้ที่ท่าเรือ ขี่เรือลงมาแล้ว สิบห้ากิโล โอ้ย เข่าแทบสุด ตั้งใจสิลงมาตึกปลาแข่พี่น้องเอ้ยเบิ่งไว้นะทีมงานข่อยนะ โดนๆมาเถื่อหนึ่งกับสร้างวีรกรรมอยู่แล้ว เอาครับปลายางตัวที่สาม ไป เป๋าเตาเออไป ไตเป่าทำเหตุอีกแล้วครับวันนี้ วางยาผมอีกแล้ว ดีที่ยังมีไอ้เงาะถอดรูปมาช่วย <laughs> มีอาการครับ มีอาการปลาหรืออะไร มีอาการ ลองดูก่อนเฮ้ย โดนครับ นึกว่า นึกว่า ตะกัวกิ้ง ฝั่งนี้ ชึบ ปลาอีหยังเบิ่งดู เออ อย่างนี้นะครับใส่สวย สวยอยู่ครับใส่สวยอยู่ ใจเย็นลูกใจเย็น ปลายาง หรือปลาสายยู เป็นได้เป๋าไต เออเป๋าไตเออเป๋า
เออพอใส่กันเลย
<laughs> คือใจเย็นเด้อเป๋าไต สายมือมีอาการครับ สายแล้วอืม อืมตอนมันติดแต่แรกโพ้น มันกินบ่ค่อยมีแฮงยามปลาบ่ค่อยห่าว ปลาอะไร เออมาอีกแล้ว นี่ มามามา ย้อนย้อนย้อน สวยสวยสวย ไป โดน แม่ยานางให้โชคแล้วครับ ปลาอะไร เพิ่งดู มาทางพี่ ทางพี่ซะ ปลาอะไรครับน่าจะเป็นปลายอนแน่นอนเลย เออ มามามาฮึบ ปลายอนจริงๆด้วยครับ ปลายอนของแท้ ใส่สวยครับ ยาวหมดแล้วครับคืบกว่า ใส่หลายเงี้ยยำ กินเบื่อกันนั่นปะนะ ผลงานมือนี้ครับ <laughs> ปลาบกินอีกแล้ว แต่ปลาย้อนสามตัวปลายาง ห้าตัว แต่ก็ใส่สวยอยู่ เออ มือมันบ่กินกันนั่นนี่แหละครับ มือปลาบ่กิน มือมันกินก็ได้หลาย ฝากเป็นกำลังใจเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ ช่องบ่าวเอก ลุ่มน้ำโขงครับ มื้อนี้ก็มีไตเป่ามานำมื้อนี้ ว่าสิพาไตเป่าไปอัดของใหญ่ก็บ่กินซับ